สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับ EQ
เลมอน
Channel วันนี้นะครับเราจะมารีวิว นี่เลย ปืนนี้นะครับ ผมตื่นเต้นมากครับ ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นปืนที่สนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับ เพราะว่ามันดูน่าสนุกมากเลยใช่ไหมเลบอน
ใช่
แล้วผมขอเรียกปืนนี้ไว้นะครับว่าปืนอัศริยะแฮ่ เรียกเรานี้
อัจฉริยะ
เฮ้ไปเปิดกันเลย นี่นะคะปืนของเราหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกคนคู่มือมันบอกนี่ครับคู่มือมัน
จะรู้ได้ไงว่ามันใช้ยังไงอะไรยังไง
อ๋อจริงเนี่ยงั้นเลวันฟังไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยโอเคไหม
โอเค
นี่ครับทุกคนปุ่มนี้นะครับคือปุ่มเปิดนะครับ ตอนเราดันขึ้นปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ และปุ่มต่อไปนะครับนั่นก็คือปุ่มนี้ คือปุ่มเลือกทีมนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บนี่ทีมสีแดงนะครับ กดอีก
แล้ว ปุ่มเลือกทีมเร็วยังไม่ได้ดูเลยว่ามันกดตรงไหน
อิคิวก็ตั้งใจฟังโอเคไหม ตั้งใจแบบตั้งใจเลยนะ
คุณลูกเสมือนแม่ลูกหัวเด็กเลย
ไอ้ครับปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเลือกทีมนี่ทีมสีแดงครับส่วนนี้ก็สีเขียวครับทุกคนทีมอันนี้ก็ทีมสีขาวและอันต่อไปก็สีน้ำเงินมีถึง4สีนะคะทุกคนนี่ถ้าเกิด
ถ้าซื้อมาสี่สีเราได้เล่นกันเป็นทีมเลยมันมี2 บวก 2ก็เป็น2ทีมเอ้ย1ทีมก็ตู้ต่อสู้กัน
นี่นะครับปุ่มนี้นะครับคือปุ่มเปลี่ยนปืนนะครับ ตรงนี้นะครับคือปืนพกครับ และอันนี้นะครับก็คือสไนป์ครับ อันนี้ก็คือปืนกล อันนี้ก็คือขีปนาวุธครับ แต่ว่าลูกกระสุนแต่ละอันนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเรายิงปุ๊บ นี่ ครับ นี่ครับถ้าเกิดเป็นเสียงนี้ครับ เราจะต้องกดตรงนี้ครับเพื่อเติมกระสุนใหม่เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ครับแล้วกระสุนก็จะมาไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคน
ใช่
และตรงนี้นะครับก็คือเลือดของเราครับผมลืมบอกไปนี่ครับเปิดของถ้าเกิดเรามีปืนสองอันก็เปิดปุ๊บ แล้วก็กดเลือกทีมปั๊บจะเป็นทีมสีแดงครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงดูนะครับ เห็นไหมครับเลือดมันกระพริบครับ นี่ครับถ้าเกิดมันกระพริบอย่างนี้ก็คือตายแล้วนะครับ ทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วใช่ไหมครับถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราออกไปทดสอบข้างนอกกันเลยไป ผมเป็นทีมสีขาวน้องผมเป็นทีมสีเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะชนะพร้อมยัง
แดง พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย เฮ้ย เอามาดิเอามาดิ เฮ้ยผมจะหมดแล้วครับทุกคน โอ้ย ผมตายแล้วครับทุกคนมาพร้อมยังผมเอาสีเขียวหนึ่งสองเอาเดี๋ยวสิ โอ๊ย เฮ้ย
ทำไมครับแพ้อีกแล้ว
ตายค่ะที่โถ เฮ้ยมาผมไม่ยอม ผมจะเล่นต่อครับทุกคนอุ้ยอย่างมันเลย
เป็นไงครับเลบอนพูดหน่อยความรู้สึกเป็นไงชนะ3-0เลยไง
แบบไม่เหนื่อยเลยครับคุณแบบสบายจัดประหลัดบอก
เดี๋ยวดูยกต่อไปผมรู้แล้ว
อะไรครับ แพ้อีกแล้ว โอ้โห
ผมไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้ปะเนี่ยเดี๋ยวดูยกต่อไปผมรู้แล้ว
แพ้อีกแล้ว
เป็นไงอุตส่าห์อ่อนให้
ขอเทอะไรตายยัง
ยัง
เฮ้ยตาย ว้า
เขายังไม่ตายเลยบอล
อุ้ย
นี่คิวตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คุณเก่งจังอะครับ
มือระดับเรา
ทำไมเก่งนะ
บอกแล้วเสื้อเนี้ยผมมาพร้อม
เฮ้ยทีมแชมป์
อ๋อ
เนี่ยทีมแชมป์เลยทีมแชมป์ผม
ครับทีมแชมป์ โอ้โหทุกคนครับคลิปเมื่อกี้ที่เราให้ดูเนี่ยเหนื่อยมาก แล้วคนเป็นแชมป์คือ
เหนื่อยอะไรล่ะผมสนุกเนี่ย
เด็กคนนี้เนี่ย
ปืนเนี้ยมันแบบโหดแล้วผมชนะทุกทียังโหดเอาเปรียบคุณคิวได้ครับท่านผู้ชม
ชนะแล้วโม้ไปใหญ่ครับชนะแล้วโม้ไปใหญ่ ได้ใครอยากให้มี EP 2กดไลค์กันมานะ เดี๋ยวผมแก้แค้นแน่นอน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยคือปืนอัจฉริยะของพวกเรานะครับทุย
อัจฉริยะ
พอเถอะเนี่ยคือปืนของเรานะครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้ว
ที่ดีเด่นมาก
ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 ง
กิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก EQ
เลบอน Channel
Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขนาดปิดคลิปยังแพ้ครับ